วันที่พายุกระหน่ำ พระอาจารย์อำนาจโอภาโส พวกเราดูให้ดี บางทีพวกเราตั้งเป้าหมายผิด สร้างรูปแบบผิด เราลองสร้างรูปแบบนี้ดูสิ ลองดู มีความฉลาด มีความกรุณา แต่ความฉลาดที่หลวงพ่อพูดถึง ความงามสี่ตัว มีทั้ง บิวตี้ สุนทรี จริยะ และสัจธรรม ยิ่งเข้าใจความจริง มีความฉลาดเท่าไหร่ ความกรุณาก็ยิ่งตามมาเพราะมันเข้าใจ จริยธรรมมันก็เลยเกิดขึ้นในกระบวนการของมัน แล้วคนที่มีความสุนทรีเป็นคนที่สามารถหาความสุขได้ในวันที่น่าทุกข์ ในวันฝนตก ในวันพายุร้าย ในวันต่างๆ ในวันที่ดูไม่น่าจะหาความสุขเจอ คนฉลาดจะหาความสุขเจอจากเรื่องที่ธรรมดาธรรมดา เลยโยม เป็นเรื่องที่ไม่น่าสร้างความสุขได้ หลวงพ่อเล่าเรื่องวันฝนตกอย่างนี้เป็นต้น พวกเราลองดู แต่มันอาศัยเรื่องปฏิภาณไหวพริบ ตรงนี้สำคัญนะโยม โอกาสออกกำลังทางสติปัญญาที่ว่องไว ปราดเปรียว คล่องแคล่ว มันไม่จมปลัก และเวลาที่จิตใจหดหู่ วันฝนตก วันที่พายุร้ายกระหน่ำ ห้ามใช้อุเบกขานะโยม มันจะยิ่งซึมกันไปใหญ่ พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะ หลวงพ่อบอกไว้แล้วใช่ไหม ใช้ตัวปิติ ใช้ธรรมวิจยะ ใช้วิริยะ ออกไปให้มันแกล้วกล้า เคยเจอพายุร้ายในชีวิตไหม เขามีไว้ทำอะไร พายุร้ายในชีวิต รู้ไหม เคยดูหนังบู๊ไหม หนังแอคชั่น สังเกตไหมว่า หนังบู๊ หนังแอคชั่น เขาจะมีฉากหนึ่งเสมอๆ ที่ใช้กันประจำ เช่น ข้างหลังระเบิด ไฟไหม้ แล้วตัวเอกก็เดิน slow motion ออกมา เห็นไหม บ่อยไหมเดี๋ยวนี้ เห็นภาพหรือยังว่าจริงๆ พายุร้ายหรืออุปสรรคเนี่ย มันเป็นแค่ฉากประกอบในชีวิตให้ชีวิตดูสมบูรณ์แบบขึ้น อย่าไปกลัวมันนะโยม ไม่เห็นภาพเหรอ บางคนเขาต้องสร้างภาพนั้นขึ้นนะ เพื่อเอาชีวิตไปใส่ตรงนั้น แล้วชีวิตมันดูงดงาม สง่างาม หรือสมบูรณ์แบบขึ้นหน่อย เรามาเทียบเปรียบเทียบกับชีวิตที่ไม่มีสิ่งแบบนั้นดู มาดูชีวิตอีกแบบหนึ่งสิโยม ไปพายเรือในทะเลสาบที่เวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาล น้ำสงบนิ่ง ไม่มีอุปสรรคปัญหานะ โยมไปพายเรือสามเดือนจะเป็นยังไงมั่ง โยมคิดว่าจ๋อมจ๋อม น้ำก็นิ่งสามเดือนแล้ว จ๋อม รู้สึกชีวิตเป็นยังไงบ้าง มันคงจะไม่โอ โอ้โหนะ No car no action ไม่มีรถ ไม่มีชาติ จ๋อม พอผ่านทะเลสาบที่สงบนิ่งไปสามเดือน เห็นข้างหน้ามีน้ำตกโหมกระหน่ำ สายน้ำกระเซ็น ก้อนหินขวาง ทากเต็มไปหมด รู้สึกยังไง ตื่นไหม คึกคักไหม พายเรืองัด โอ้โหนะ หลวงพ่อบอกว่าอย่าไปกลัวอุปสรรคนะโยม มันช่วยสร้างขันติบารมี สร้างปัญญาบารมี ถ้าชีวิตโยมไม่มีอุปสรรคปัญหา ปัญญาจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย มันจะจืดชืด อย่าบ่น ทุกข์มีไว้ให้บ่นไหม ทุกข์มีไว้ให้ทำอะไร ทุกข์มีไว้ให้รู้ รู้จักสภาวะ รู้ลักษณะใช่ไหมโยม มีไว้เรียนรู้ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น แล้วเราก็จะรอดจากทุกข์นั้น เพราะเราเข้าใจกระบวนการของการเกิดทุกข์ว่ามันเกิดจากมุมไหน เราก็สามารถแก้ปัญหาเป็นสิ คนที่ไม่เจอปัญหา คนที่หนีปัญหานะโยม จะไม่แข็งแกร่ง และจะไม่ฉลาด เพราะมันแก้ไม่เป็น แต่คนที่แก้บ่อยๆ โยมว่ามันชำนาญไหม เหมือนลูกสี่เหลี่ยม รูบิก ที่เด็กๆชอบเล่น นึกภาพออกไหม ที่มันซ้อนซับซ้อนแล้ววนๆแกลกแกลกแกลกหลุดละ เพราะเขาทำจนชำนาญไหม แต่พอเราเฮ้อยากไม่เอา สมองจะไม่ค่อยอยาก สมองจะไม่ค่อยออกกำลังกายโยม มีอุปสรรคปัญหาบ้าง อย่าไปกลัว อย่าไปบ่นนะ เรียนรู้มันให้เต็มที่ ตั้งสติให้ดี เมื่อพัฒนาชีวิตขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาระดับลึกขึ้น ลึกขึ้นจนถึงปัญหา ที่ไหนในสังสารวัฏในจักรวาลทั้งหมดเลย โยมจะเข้าใจมันหมดเลย เนี่ยที่โยมต้องลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ถึงแม้จะเป็นนางฟ้าเทวดา เพราะว่าข้างบนสวรรค์มันไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาไงโยม บางคนกว่าจะบรรลุนิพพานนะโยม ถึงจะอยู่ในสวรรค์ก็จริง แต่ต้องลงมาเรียนที่มนุษย์หนึ่งชาติ เพราะว่ามันมีปัญหาอุปสรรค มันมีแบบเรียนเยอะมาก อยู่กับคนที่ไม่มีคนขี้โกง ไม่มีคนยืมเงินแล้วไม่เอามาคืนโยม เห็นภาพไหม ไม่มีคนนินทาลับหลัง มีแต่คนเสียสละเกื้อกูล จนแทบจะไม่ต้องออกกำลังสติปัญญาเลยนะ่ะ มันมีความสุขเพลิดเพลินไป บางทีมันทำให้รู้สึกว่า เออ เทวบุตรมาร พูดง่ายๆ มันทำให้ไม่อยากไปนิพพาน เพราะมันก็มีความสุขดี แต่มันไม่เที่ยงนะ วันหนึ่งโยมก็ต้องตกสวรรค์ลงมา แล้วก็ลงมาเรียนรู้ว่า แต่ว่าการเรียนรู้มันแวบเดียว เขาบอกว่าหนึ่งวันบนสวรรค์เท่ากับร้อยปีมนุษย์ บางทีโยมลงมาแค่ครึ่งวันเอง เดี๋ยวโยมก็กลับแล้ว ไม่ต้องรีบกลับเร็วหรอก อันนี้ก็เป็นการเจริญสติอย่างหนึ่ง เขาเรียกเทวดานุสติ มรณานุสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดที่บริโภคหรือเสวยเจริญมรณานุสติ เท่ากับการบริโภคอมตะอยู่ เพราะเห็นแล้วว่าความตายมันรออยู่ในโอกาสวันใดวันหนึ่งมันจะไปหา ที่ที่ปลอดภัยก่อนหรือการบริโภคกายานุสติเป็นการบริโภคอมตะ ดูไปเลยร่างกายมันไม่ถาวรไม่เข้าไปอาศัยอยู่จริงจังเพราะเดี๋ยวก็ต้องพลัดพรากจากไปอย่างนี้เป็นต้นนะ หลวงพ่อเล่าให้เห็นภาพชีวิตรวมๆเราจะเจอปัญหาบ้างก็ดีมันจะเห็นว่าเรื่องราวต่างๆมันไม่ถาวรมันมันไม่น่าเข้าไปอาศัย อย่างเรื่องการมีรูปมีขันธ์ต่างๆมันต้องแปรปรวนแปรไปเรื่อยๆแต่บางทีพอมันไม่ค่อยปรวนแปรหรือมันปรวนแปรช้าเราก็เลยประมาทนึกว่ามันจะไม่ปรวนแปรแต่วันหนึ่งก็ต้องปรวนแปรเห็นไหม วันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องเมื่อเรากลับไปพิจารณาดูนะว่าเรามาเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไร หาข้อสรุปให้เจอหา keyword สั้นๆเอาไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจเวลานึกถึง keyword คำนี้ขึ้นมาหลวงพ่อพยายามให้ keyword สั้นๆตั้งแต่วันแรกๆอย่างเช่น สิ่งทั้งหลายล้วนเป็นอื่น มีแต่อมตะไม่เป็นอื่น นึกออกไหมโยมมีอะไรไม่เป็นอื่นไหมโยมอย่างรสที่กินเข้าไปเป็นอื่นไหมความคิดเป็นอื่นไหม ถ้าโยมมองโลกแบบนี้นะมองตลอดเวลาเลยมีแต่ความเป็นอื่น ไปโยมจะไม่ออกไปวุ่นวายเพราะว่ามันต้องเป็นอื่นอยู่ดี เพราะสิ่งที่ เพราะสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นอื่นมิตรภาพเป็นอื่นไหม ยอมรับความเป็นอื่นไปนะว่ามันต้องเป็นอื่นเวลาโยมยอมรับอย่างนี้ได้นะจะไม่ค่อยทุกข์ เพราะทุกอย่างมันเป็นอื่นอยู่แล้วโยมกล้าเหรอกล้าฝากความหวังอย่างมิตรภาพอันใดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามตรงๆเลยหลวงพ่อไม่กล้าคนหนึ่งเพราะหลวงพ่อไม่เชื่อหลวงพ่อเชื่อแต่ความเป็นอื่น ไม่มีอะไรถาวรแต่เราก็คบกันด้วยความจริงใจได้นะ เพราะอมตะไม่เป็นอื่น